สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะฉันก็จะมาแชร์วิธีการใช้ Oxygen Absorber อย่างถูกวิธี เพราะว่าถ้าวันนี้คุณใช้ผิดมันจะเท่ากับศูนย์เลยค่ะ คือมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยกับขนมของคุณแถมยังเสียดายตังค์ด้วยอ่ะพร้อมแล้วไปดูกัน และนี่นะคะก็คือเจ้า Oxygen Absorber ที่หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช้ยังไงดีใช้ยังไงให้ถูกแล้วก็ประเด็นที่สำคัญเลยเวลาซื้อมาเขาไม่ได้แบ่งขายในปริมาณน้อยๆแบบนี้แน่นอน อันนี้แบบเป็นตัวอย่างนะคะ ขอตัวอย่างมาจากซัพพลายเออร์ใช้ให้เหมาะสมวิธีการเก็บรักษา รวมไปถึงว่าเขาเหมาะกับขนมหรืออาหารประเภทไหนบ้าง อย่างตัว Oxygen Absorber เนี่ยมันมีหลาย type มากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการดูดซับความชื้น การดูดซับออกซิเจนที่หลงเหลืออยู่ในอากาศ เวลาที่เราเอาเขามาใช้อะเราจะต้องใช้ควบคู่กับบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทนะคะบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทคืออะไร บรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท 100% คือไม่ว่าวันนี้ขนมจะเป็นลักษณะเป็นกล่อง top seal แบบนี้ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ใครที่ใช้กล่องประเภทนี้อยู่ หรือจะเป็นถุงนะคะที่สวมเข้าไปแบบนี้นี่เดี๋ยวชมดจะทำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวขนมนะที่สวมเข้าไป แล้วก็มีลักษณะของการปิดสนิทคำว่าปิดสนิทคือต้องปิดสนิททั้ง4ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวกลางท้ายนะคะก็ต้องปิดให้หมดมิดชิดแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีอากาศ ถ่ายเทเข้าไปได้ ตัว Oxygen Absorber มันก็จะทำงานแล้วก็ดูดซับออกซิเจนที่หลงเหลืออยู่ในถุง แต่ถ้าวันนี้อากาศมันสามารถเข้าไปได้ทุกคน สมมุติวันนี้ทุกคนไปเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะแบบกล่องเนี้ยแล้วก็ใส่ Oxygen Absorber คือไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ เพราะออกซิเจนถ่ายเทได้ตลอดเวลา พอจะ get ภาพเนาะก็คือเราต้องเลือกใช้ให้ถูกกับบรรจุภัณฑ์ด้วย ต่อมาวิธีการคำนวณกันบ้าง โดยปกติค่ะวิธีการคำนวณเนี่ยเรามักจะมีสูตรคำนวณที่เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขกว้างคูณคูณสูงบวกถุงออกมาเป็นเจ้าออกซิเจน แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เราสามารถใช้ได้มากกว่านั้น แบบที่เราคำนวณสมมติว่าวันนี้เราคำนวณได้ทั้งหมด 84 เราควรจะใช้ 100 หรือมากกว่านั้นก็ได้เลย แต่บางคนอาจจะถามว่าเชฟแล้วมันจะมากกว่านั้นไปเพื่ออะไร เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะคะ ใช่เชฟมดก็ต้องตอบว่ามันก็มีความรู้สึกว่ามันเปลืองค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าการที่เราใช้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น จากตอนแรกสมมติเราคำนวณได้100 ซีซีวันนี้เราต้องใช้แบบ 200 แน่นอนต้นทุนมันเพิ่มขึ้น แต่ข้อดีของมันอะอย่างที่บอกเขาทำหน้าที่ดูดซับออกซิเจนที่หลงเหลืออยู่ในบรรจุภัณฑ์ถ้าวันนี้มันหลงเหลืออยู่เยอะ มันมีช่องว่างของพื้นที่ระหว่างขนมกับซองบรรจุภัณฑ์มีอากาศถ่ายเทได้ ตรงนี้การที่ใช้ในปริมาณที่มากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยมีอายุนานขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะอีกคำถามหนึ่งที่หลาย ๆ คนมักจะถามว่าเฮ้ยเขาเหมาะกับขนมของเราหรือเปล่าเขาเหมาะกับอาหารของเราไหมนะคะ จริง ๆ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัว วัตถุที่ทำให้ขนมหรืออาหารน่ะมันปลอดภัยนะ คือการที่มันจะปลอดภัยอ่ะมันคือมันต้องปลอดภัยตั้งแต่ต้นขบวนการไม่ว่าตอนนี้คุณทำมันสะอาดดีไหมการฆ่าเชื้อคือปลอดภัยหรือเปล่าการบรรจุมันอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณเลือกมาใช้แล้วมันคือทุกอย่างของการทำให้อาหารมันอายุนานอ่ะก็ต้องตอบว่ามันไม่ใช่ มันแค่ช่วยนะคะชะลอในการเสื่อมเสียได้มากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เจ้า Oxygen Absorber เขาเข้าไปอยู่ในถุงบรรจุภัณฑ์แล้วเขาทำงานได้ดีเนี่ยมันก็คือการที่พอมีออกซิเจนหลงเหลืออยู่เราลองจินตนาการอย่างนี้ก็ได้ เวลาที่ขนมอ่ะมันจะเสื่อมเสีย บางทีมันมีสปอร์ของเชื้อราอะไรเนี่ยติดอยู่หลงเหลือ ถ้าวันนี้ค่ะเราสามารถหยุดการเจริญเติบโตของมันได้ ก็คือทำให้มันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ คือเราต้องสกัดไม่ให้มันโตนะคะ เรามีอาหารแต่เราไม่มีอากาศตัวนี้ค่ะก็เลยทำหน้าที่ที่เอาอากาศออกไป ก็เลยนะคะที่จะทำให้เจ้าตัวเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันไม่เจริญเติบโต เพราะว่ามันไม่มีอากาศ พอนึกภาพออกเนอะว่าเขาไปทำหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการบรรจุเองก็ดี ในขั้นตอนของการทำเพื่อให้มันปลอดภัยก็ดี ตรงนี้เราก็ต้องไปควบคุม เพราะว่าถ้าตั้งต้นมาไม่ถูก วันนี้คุณใช้อันนี้เข้าไปก็ไม่เกิดผลอะไรนะคะ มันไม่สามารถช่วยเรายืดอายุอะไรได้เลย ทีนี้หลายๆคนมักจะถามต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ในปริมาณที่เรียกว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เชฟมดแนะนำอย่างนี้ คุณต้องทดลอง อุ้ยทำไมถึงต้องทดลองล่ะ เพราะสูตรแต่ละคนมันออกมาไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยขนมนะคะ เป็นขนมค่อนข้างสดเลย อย่างบางคนขนมมีความชื้นที่ค่อนข้างต่ำขนมที่ดูหน้าตาเหมือนกัน มันอาจจะทำให้ขนมของเราเนี่ยอายุสินค้าแตกต่างกัน ต่อให้วันนี้คุณเอาไปใช้ ถ้ามันแตกต่างกันในเรื่องของโครงสร้างสูตร คุณจำเป็นที่จะต้อง test แต่การ test การทดลองมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความสะอาดด้วย แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการที่จะนำ Oxygen Absorber เนี่ยไปใช้งานในแต่ละขนมแต่ละประเภทอย่างตัวเชมโมเองเคยทำการทดลองขนมนะคะ ที่เป็นประเภทชิฟฟ่อนเค้กให้กับนักเรียนของเชมโมเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าต้องพูดตรงๆว่าออกมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยในเรื่องของการ แบ่งใช้ว่าเอ้ยวันนี้เราจะใช้ทดสอบเนี่ยควรจะเท่าไหร่ได้บ้าง อย่างตอนแรกเนี่ยเราคำนวณนะคะ เราก็คำนวณออกมาได้ประมาณ200 ซีซีแต่เวลาเราใช้จริงอ่ะเราอาจจะใช้ถึง300เพราะอย่างที่บอกว่าตัวขนมเองค่ะมันมีใน part ของอากาศที่อยู่แทรกซึมระหว่างบรรจุภัณฑ์ระหว่างบรรจุภัณฑ์ของขนมเอง หรือว่าตรงนั้นไม่มีหีบห่ออะไรตรงนี้เราก็เผื่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ มีทั้ง200 300 500 ซีซีนะคะแล้วก็เราเอาผลที่ดีที่สุดเนี่ยออกมา แล้วก็เราก็เลือกใช้อันนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำควบคู่กันไปตั้งแต่แรก เพื่อที่เราจะไม่ต้องเสียเวลาในการทดลองแต่ละครั้งนะคะ คือในหนึ่งครั้งเมื่อเราจะทดลองใช้เนี่ยเราอาจจะทดลองเก็บตั้งแต่ 200 300 500 นะคะบางคนอาจจะถึง 1,000 เลย เพื่อทดสอบดูว่าอันไหนเนี่ยที่มีความเป็นไปได้แล้วเราพอใจกับสูตรที่เราตั้งขึ้นมารวมไปถึงนะคะต้นทุนที่เราต้องการจะได้ด้วยว่ามันยังหลงเหลือกำไรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าการที่เราเพิ่มจาก Oxygen Absorber มันก็ทำให้เราเพิ่มต้นทุนสินค้า แต่แน่นอนค่ะว่ามันก็ช่วยทำให้อายุขนมของเรานานด้วยต่อมาค่ะเรามาดูเรื่องการเก็บรักษากันบ้างโดยปกติเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะขายเป็นลักษณะแบบคือ100ซองขึ้นไปนะคะใน1แพ็คมันก็จะมาเป็นถุงสุญญากาศแบบนี้ วิธีการเก็บรักษาและวิธีการใช้งานที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยก่อนที่จะบรรจุเจ้าตัวนี้ลงไปในบรรจุภัณฑ์ของเราแล้วก็พร้อมจะซีลปิดสนิทก็คือสมมติว่าตรงเนี้ยด้านหน้าเป็นขนมเนาะเราก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเลยพอเวลาเราตัดออกมาปุ๊บเราก็วางวางวางแล้วเราก็ซีลบรรจุนะคะ ตรงเนี้ยเขาอะ มีการเขียนเอาไว้ว่าไม่ควรเกิน 30-45 นาทีต่อการใช้งาน เพราะไม่งั้นตรงนี้มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งอีกอย่างหนึ่งอากาศยิ่งร้อน ตรงนี้ก็จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้นอ้าวแล้วถ้าเราทำงานไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเราเอาไปใช้ ถ้าเรานะคะเอา Oxygen Absorber ปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วอะ เวลาเราเอาเขาไปใช้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรค่ะ มันก็จะเสื่อมเสียนะคะ แล้วก็ใช้งานไม่ได้เท่ากับว่าไอ้ที่เราใส่ไปมันก็สูญเปล่านั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เขาทำงาน เราจะรู้ได้ไงว่าออกซิเจนของเราเนี่ยยังทำงานดีอยู่นะคะ คือหนึ่งเวลาที่เราแกะออกมาแล้วเราใช้ไม่หมด ต้องการที่จัดเก็บเนี่ยเราควรจะรีบซีลให้ปิดสนิทเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้เอาอากาศออกให้ได้มากที่สุดแบบนี้นะคะอย่างนี้ก็จะอยู่ได้นาน คือแนะนำว่าใครจะใช้ตัว Oxygen Absorber ก็ควรจะมี ตัวซีลที่ทำให้อากาศเนี่ยออกไปได้ด้วย แต่ถ้าใครไม่มีจริงใครไม่มี แนะนำว่าคุณซื้อมา100ซอง แล้วมันจำเป็นที่ต้องทดสอบที่จะทดลองก็ควรที่จะใส่ถุงที่เป็นลักษณะของถุงฟอยล์นะคะ ฟอยล์ทึบเลยก็คือแบบด้านหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 90 ไมครอนขึ้นไป คือหรือ 2 ด้านรวมกันเนี่ยประมาณ 180 ถึง 200 ไมครอน แล้วก็ซีลให้ปิดสนิทเลยนะคะ ตัวบรรจุภัณฑ์ที่เป็นฟอยล์อ่ะมันก็จะช่วยทำให้เจ้า Oxygen Absorber เนี่ยยังทำงานได้ดี แล้วเมื่อกี้ที่ชมดพูดว่า เอ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันยังใช้ได้อยู่นะคะ เวลาที่เขาสัมผัสกับอากาศ สัมผัสอากาศสักครู่หนึ่งสักประมาณ 5 นาทีนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีเนี่ย เราจับไปเราจะรู้เลยว่ามันอุ่นๆ มันอุ่นๆเนี่ยคือเขาทำงาน คือเขาทำงานปุ๊บก็คือเขาดูดซับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศตรงนั้นนะคะ หรือแม้กระทั่งบางทีเราเผลอแกะเอาไว้ แล้วเราใช้ไม่หมด มันก็จะเกิดเป็นเหงื่อเป็นไอขึ้นมา คือเราไม่ได้อยากให้มันเกิดนะคะ อันนี้คือเขายังทำงาน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตรงนี้มันทำงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันค่อยๆเสื่อมสภาพลง ตรงนี้มันก็จะไม่เกิด มันก็จะไม่เกิดความร้อนที่ตัว oxygen absorber แล้วนะคะ มันก็จะเสื่อมสมรรถภาพไป ก็อันนี้คือวิธีการ test หรืออีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเชฟลองแกะมาได้ไหมนะคะก็ได้ถ้าแกะออกมามันยังเป็นผงๆเป็นลักษณะแบบเป็นผงเหมือนทรายแห้งๆอย่างเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันแห้งไปแล้วมันแบบมีความแข็งอันนั้นก็คือเขาทำงานไปแล้วการนำไปใช้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเชฟมดจะทวนให้ทีละข้อเลยว่าถ้าคุณจะใช้คุณต้องเริ่มจากอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็คือเริ่มจากบรรจุภัณฑ์ที่ต้องปิดสนิทนะคะแล้วก็ควรจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มาเหมาะสมกับเขาด้วยมันจะอยู่ในเรื่องของถุงนะคะถุงภาชนะต่างๆที่เอามาใช้แล้วเขาปิดสนิทจริงๆนะคะไม่ควรจะเป็นกล่องที่เป็นลักษณะถ่ายเทได้สะดวกหรือแม้กระทั่งถุงบางชนิดเนี่ยที่สามารถมีอากาศแทรกซึมเข้าไปได้อันนี้ก็จะไม่เหมาะค่ะแนะนำว่าให้ควรศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อเราใช้ผิดเนี่ยมันก็เท่ากับว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรอันที่2เลยก็คือว่าให้เราคำนวณให้ดีนะคะเกี่ยวกับการที่เราจะใช้ก็คือมีน้ำหนักของตัวขนมเองนะคะตัว กว้างยาวสูงของบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็เขาจะไปดูเรื่องของอากาศที่เหลือที่สำคัญก็คือให้เราทดสอบเผื่อไว้สักนิดนึงสมมุติว่าเราคำนวณได้100ให้เราเผื่อไว้สัก100 200นะคะหรือ300เนี่ยเราควรจะเผื่อไว้เป็นลักษณะนี้เพื่อทำการทดลอง1ครั้งมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่มีค่าเฉลี่ยออกมาให้เราสามารถรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องใช้ตัวไหนเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเวลาที่เราจะใช้ตัวนี้บางทีอายุสินค้าเราก็จะนานเนาะบางคนอยากให้แบบ20วัน30วัน1เดือน2เดือนบางคนอาจจะเป็นปีอะค่ะก็จะได้เก็บควบคู่กันไปอันนี้สำคัญมากๆเลยต่อมาข้อที่3เลยก็คือเวลาเปิดใช้นะคะแล้วก็วิธีการเก็บเนี่ยมันควรจะควบคู่กันค่ะเวลาเราจะเปิดใช้เราก็ควรจะแกะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วพร้อมที่จะบรรจุซีลแล้วก็ปิดปากถุงให้เรียบร้อยอันนี้คือสำคัญมากนะคะก็แล้วก็ตัวนี้ก็ควรจะ เก็บแบบสุญญากาศแบบนี้แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะอนุโลมได้ก็คือลองใส่แบบเป็นบรรจุภัณฑ์ฟอยล์แต่แน่นอนค่ะว่ามันไม่ดีเท่าตัวบรรจุภัณฑ์เดิมของมันแน่นอนนะคะอันนี้คืออยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าถ้าวันนี้คุณจะเลือกใช้ Oxygen Absorber คุณจะต้องรู้3เรื่องนี้แล้วก็ทุกครั้งที่จะใช้เนี่ยก็ต้องคำนึงถึง3เรื่องนี้ด้วยค่ะนะคะแล้วก็ EP นี้นะฝากไว้เกี่ยวกับคนที่อยากจะทำขนมให้แบบขายได้อายุนานๆนะคะเชฟมดก็แนะนำค่ะมีคอร์ส Build Your Bakery Success นะคะแล้วก็ Food and Bakery Shelf Life บอกเลยว่าคอร์สนี้จะพาทุกคนไปแบบจัดแน่นจัดเต็มสามารถรู้ลึกรู้จริงบรรจุภัณฑ์มีอะไรนะคะคือแบบอยู่ในนั้นนะคะก็ลองไปสอบถามที่ LINE แอดเชฟมดได้นะคะถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมการทำธุรกิจเบเกอรี่อยากทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้ไปต่อได้มากขึ้นนะคะวันนี้ทุกคนอาจจะเจอปัญหารอบด้านแต่เชื่อว่ารายการ The Bakery Lab เนี่ยจะเป็นรายการหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำขนมได้เติบโตมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นจากเล็กๆเลยไปสู่ SME หรือแม้กระทั่งเป็นลักษณะของโรงงานก็อยากจะให้รายการนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำขนมขายได้แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วบ๊ายบา ย